สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมกับ Lamy Story by RimYom นะครับ ก็วันนี้ มี อะไรมาให้ชมกันเอ่ยเนี่ยฮะ สิ่งที่ ผมพยายามทำอยู่ด้วยนั่นแหละ <laughs> มันก็คืออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ M16 นั่นเอง หรือว่าชื่อเต็มๆมันก็คือ Ballpoint Pen Refill Adapter นะครับสำหรับ lamy ไส้ของเจ้า Ballpoint นะครับ M16 นั่นเอง นี่ฮะ ยี่ห้อเขา ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าซื้อมาจากไหนเนาะ เห็นว่า 1,000 เยนก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นละมั้ง ก็ว่ามันเป็นของญี่ปุ่นอะเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือก็เป็น ข้อบ่งใช้ว่ามันใช้กับ เจ้าตัว ไส้ อะไรได้บ้างนะครับ ของซีบามั้งถ้าจำไม่ผิด น่าจะแบบนั้น นี่ครับผม ประมาณนี้ มีพี่ลูกค้าส่งมาให้ modify เนาะเพราะว่าเขาซื้อมาในตอนแรก นะครับ มันไม่สามารถ เวลามันประกอบไปแล้วครับ มันกด แล้วทีนี้ปลายปากกาตัวที่ใส่ไปครับ มันไม่ยุบคืน ก็คือกดแล้วค้าง กดแล้วค้าง นะครับ ก็อาการมันจะเป็น แบบไหน ลองมาดูกัน แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้ผมได้ทำการแก้ไขไปแล้วแหละ แต่ก็ จะลองมาประกอบให้ดูกันนะครับ ว่า ลักษณะของที่พี่ผม modify อ่ะมันเป็นยังไง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ด้านในของเจ้าตัว อะแดปเตอร์เนี่ยครับเขาจะมี O-ring อยู่ด้านในนะครับ เพื่อที่จะ ดูดไส้ไม่ให้มัน หลุดออกมาง่ายๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าพี่ลูกค้าเขาน่าจะได้ทำหายไปแล้วแหละ แล้วก็แจ้งมาว่าเจ้า O-ring ชุดนั้นมันก็ไม่ได้ดี อะไรมากมาย ก็คือ ดูดไส้ ไม่ได้นั่นเอง พอเวลาใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ สวมเข้าไปอย่างเงี้ย มันหลุดง่ายมาก หลุดฟึดออกมาเลย แล้วมันทำให้เวลาเราประกอบกับเจ้าตัว ปากกา ballpoint แล้วนะครับ เวลามันกดนะครับ ไส้มันจะค้าง ไส้มันจะค้างอยู่อย่างนี้ <laughs> ไส้มันจะค้างอยู่ประมาณนี้ แล้วมันชักกลับไม่ได้เพราะว่า ด้านตัวไส้ข้างในนะครับโอลิงมันไม่ดูด พอเรากดกลับปุ๊บมันก็อยู่อย่างเงี้ย มันไม่เด้งกลับไปอย่างงี้ไง มันไม่ปุ๊บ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 อย่างงี้โดยปกติมันจะอย่างงี้เนาะเรากดกลับก็จะหุบเข้าไป นั่นเองนี่คือปัญหา ผมก็เลยทำการแก้ไขนะครับหรือว่า modify เจ้าตัว รูด้านใน ก็คือตอนนี้ได้ทำการนำเอา ลูกยางแท่งนะครับเป็นแบบแท่งนะครับแบบโอลิงผมจะไม่ใช้แล้วนะครับ แต่ผมใส่เข้าไปแล้วแหละ มันอยู่ด้านในเป็นลูกยางใสๆเดี๋ยวอาจจะมีรูปแนบให้ดูเนาะ ว่าเป็นลูกยางแบบไหนหรือว่าเป็นแบบแท่งยังไง ผมก็ลืมทำให้ดูก่อน เพราะว่าก็รีบๆเนาะ เนี่ยฮะ เวลาใส่หรือประกอบเข้าไปนะครับ มันจะดูดประมาณนี้ นี่มันจะแน่นประมาณนี้ครับ แล้วก็ เอาออกค่อนข้างยากละ เดี๋ยวเรามาประกอบดูกันเนาะแล้วก็ ลองประกอบเข้าไปกับเจ้าตัวบอพอยครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาทั้งสองแบบมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นของซีบ้ากับของยูนินะครับอันนี้เป็นไส้ยูนินะครับ ก็เดี๋ยวลองประกอบกันดู แฟบ ฟรึบ นี่ฮะ ลองเทสดูเนาะ นี่ มันกลับไปแล้ว <laughs> ก่อนหน้านั้นนะครับคือกดปุ๊บ เวลากดกลับ มันไม่กลับเว้ย มันคาอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็ได้ทำการ modify ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเอามาพูดคุยเล่าให้ฟังเฉยๆว่า จริงๆแล้วเจ้าตัว อะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยครับคุณภาพจริงๆมันดีนะ งานเขาก็ดี ผมตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกพลาสติกซะอีกก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ขึ้นรูป CNC มาอย่างดีเลยแล้วก็ ช่วง ตรงนี้นะฮะ ช่วงตรงนี้ก็ทำเป็นเกลียวหมุนด้วย เนาะ อาจจะเพราะว่า เขาอะต้องการที่จะเอาโอลิงนั่นแหละใส่เข้าไป เพื่อที่จะเอาไปดูดไส้ ว่า ไม่ให้มันขยับนั่นเอง ก็เลยต้องทำเป็น2ท่อนแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกว่าเอ้ยมันจะทำ2ท่อนทำไมวะ ซึ่งถ้าเทียบกับของผมนะ ก่อนที่ผมทำเนี่ยผมไม่เคยรู้จัก จริงๆรู้จักนั่นแหละ แต่ว่า ไม่เคยจับสัมผัสตัวจริงเนาะสำหรับเจ้าตัว อะแดปเตอร์สำเร็จรูปแบบนี้นะครับ ผมอะ เดา เอาจากไส้ ลักษณะมันเลยคล้ายๆกับไส้ของเจ้าตัวเดิมเนาะ ผมหาก่อน ไม่รู้เอาไปวางไว้ไหน ไม่ใช่เดาอะ ไม่เชิงว่าเดาดิ เขาเรียกอะไรอะ ก็ถอดแบบ มาจาก เจ้าตัวไส้เดิมก็คือ M16 ของแท้นั่นเอง นี่ถอดแบบมาจากอันนี้ ถอดแบบมาจากอันนี้ ทั้งปลายข้างด้านปลายตรงนี้นะครับ แล้วก็ระยะที่เราจะต้อง ใช้ไส้ยูนินะครับ เสียบเข้าไปก็ได้ทำการวัดระยะไว้เป็นที่เรียบร้อย แต่ผมยังมีข้อสงสัยว่า ไอ้อะแดปเตอร์อันนี้ครับ รู venting hole ที่แบบเอาไว้ระบายอากาศอะมันอยู่ไหน <laughs> มันอยู่ตรงไหน มันทำไมไม่มีรูฮัลโหล มันก็มีนั่นแหละ แต่มันดันปิดด้วยเจ้าเกลียวตัวนี้เนาะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่เคยใช้อะมีปัญหากันบ้างไหม ก็ถ้ามีลองแจ้งในคอมเมนต์มาได้นะครับว่า มันมีปัญหา หมึกไม่ค่อยไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆเป็นหมึกเคมีแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ เพราะมัน ไม่ต้องใช้อากาศในการโฟลว์มาก สำหรับ ไม่เหมือนอะไรอะไส้เพนเทลเหมือน ตัวอะไรนะที่มีปอกอะผมจำชื่อไม่ได้อ๋อ rollerball เฮ้ย rollerball เขาจะค่อนข้างที่จะต้องใช้ อากาศในการหมุนเวียนภายในไส้นะครับ มากกว่า ผมเดานะคิดว่าแบบนั้น เขาเลยไม่ทำรูมา หรือผมคิดมากไปเองว่าจำเป็นจะต้องมีรูผมก็เลยเจาะรู <laughs> เวลาใส่ไส้สวมเข้าไปฟึบปุ๊บ มันก็จะไปยัน ที่รู อันนี้ครับอันนี้ก็ jet stream เหมือนกันระยะเท่ากันเลยนะ ฟึบ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ก็เจาะรู รูด้านข้างก็มีรูตรงนี้ก็มี แต่ผมเจาะไว้พอดีเลยนะไม่จำเป็นจะต้องโมโอลิงเพิ่มอะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่องน้ำหนักเหรอน้ำหนักเหรอของเขาก็เป็นโลหะเหมือนกันเนาะของผมก็เป็นโลหะเหมือนกัน ไม่รู้ว่าไม่มีตาช่างช่างเหมือนกัน ก็ใกล้กันนะ <laughs> ผมว่ามันใกล้กันนะจากความรู้สึกอะของผมอาจจะหนักกว่านิดนึงครับผม หนักกว่านิดนึง ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าภายในประเทศไทยขายกันอยู่อันละเท่าไหร่กี่ตังอะไรยังไงก็เห็นแวบๆก็400-500หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ ลอง ไป search หาดูกันเอาเองเด้อว่าเจ้าไหนมีขายอะไรยังไงแต่ส่วนของผมนี่ แจ้งไว้ก่อนเลยว่ายังไม่ได้ทำออกมาขายนะครับเพราะว่า ยุ่งเหลือเกิน ยุ่งยากพอสมควรเลยแล้วก็ ในการตามหาวัสดุที่มันลงตัวเนาะ จริงๆโลหะมันก็ได้ครับแต่ว่า มันจะหนักไปหน่อย ทำเป็นอลูทั้งแท่งก็เคยทำแล้วครับ ตัดทิ้งไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เพิ่งลองทำเมื่อ 3-4 วันเองอลู ก็ไม่ได้เบามาก ก็ตัดไป วัสดุที่ จะ คาดเดาในการเอามาใช้ คิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกแท่งพลาสติกสำเร็จอะไรสักอย่างนะผมต้องไปตามหาก่อนว่า มันเป็น รูปทรงมันน่าจะต้องเป็นแท่งๆสำเร็จแล้วก็ กลึงรูตั้งระยะ แล้วก็จะจบภายใน ไม่กี่กระบวนการนะครับ อยากจะให้เขา ไซส์มันใกล้ๆนี้แหละ แต่ผมจะ ลอง ศึกษาดูอีกทีนึงว่าอะไรที่มันขึ้นรูปง่ายเนาะพอมันขึ้นรูปง่ายปุ๊บงานเราจะไวแล้วงานเราจะไวปุ๊บ พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้ใช้กันไวๆด้วยนะครับ ส่วนเรื่องต้นแบบอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเพราะว่าผม ก็ทำสำหรับต้นแบบของผมไว้แล้วเป็นโปรโตไทป์ไว้แล้ว พี่ๆเพื่อนๆก็ อยากลองใช้ เหมือนกันนะครับ ก็ ราคาก็อาจจะ ไม่ได้แพงมากซึ่งราคาตอนนี้ผมยังไม่ตัดสินใจเนาะว่า จะให้มันราคาออกมาที่เท่าไหร่ก็ซึ่งมันคงไม่สูงไปกว่าเจ้าตัวนี้แน่นอนเพราะว่า ก็อยากให้ใช้ของไทยทำไทยใช้เนาะแล้วก็มีราคาที่ไม่แพงมากนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เอามาให้ดูประมาณนี้ในการแก้ไขนะครับ แก้ไขเจ้าตัว Ballpoint pen refill adapter นะครับของญี่ปุ่นนะครับ ว่าแก้ไขอาการไม่ดูดไส้ O-ring ข้างในไม่เก็บไส้ แบบเนี้ยพอใส่เข้าไปแล้วมันลูดออกมาฟึบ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 อย่างนี้เลย ก็คือ มันลื่นนั่นเองมันไม่ดูดไส้ อย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกเนาะ ผมใช้ ลูกยางแท่งนะครับ เปลี่ยนข้างในรู สวมเข้าไปในรู นี้เลยนะครับ ก็คือไม่ใช้ชุด O-ring ละ O-ring ของลูกค้าหายไปแล้ว หรือตอนแรกมันอาจจะดีก็ได้นะ แล้วทีนี้ลูกยางมันหายไปแล้ว ผมก็เลย modify ให้มันแน่นขึ้น แต่ก็ยังถอดได้นะครับ ก็ต้องแจ้งลูกค้าว่าเวลาถอดเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ใช้แรงนิดนึง เพราะว่า กลัวว่าเวลาเอาไปใส่กับ body ปุ๊บ กดปุ๊บก็ยังคาปากกาอยู่ ไม่ดูดกลับเข้ามาเหมือนเดิมเนาะก็ ประมาณนี้ครับในการ modify เดี๋ยวผมจะแนบรูปให้เนาะว่าไอ้เจ้าแท่งนั้นมันคือแท่งอะไรยังไงเนาะ ก็ ใครสนใจหรือมีปัญหาเนาะ ก็สามารถส่งมาให้ modify ได้ครับ ก็มาคุยกันก่อนว่า มันมีปัญหาอะไรยังไงนะครับ มีปัญหาเรื่อง แบบไหน ผมพอจะแก้ไขให้ได้ ผมก็จะแก้ไขให้เนาะเพราะว่า ตามภาษาเด็กมือบอน เด็กไม่เด็กแล้วมั้ง <laughs> เรียกตัวเองว่าเด็กดีกว่าเนาะ จะได้ดูเด็กนั่นเองนี่ฮะ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาใช้บริการเนาะแล้วก็ พี่เขาก็ได้สั่ง ตัวแปลงของ M63 เพิ่มด้วยนะครับ ก็เอาไปใช้กับเจ้าตัว rollerball นั่นเอง ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่มาเป็นลูกค้ากันมาอุดหนุนกันนะครับ ก็ยินดีครับ ยินดีบริการ ยินดี ให้คำปรึกษา ฟรีๆนะครับ ท่านใดไม่เข้าใจเรื่อง การ DIY ดัดแปลงปากกา นั่นนี่ มีปัญหาก็เข้ามาคุยกันในเพจได้ครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ พยายามตอบ ให้ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ แต่ ดูเหมือนคอมเมนต์ล้นหลามอะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีหรอก <laughs> โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะกับการ modify แก้ไข ไม่ใช่โมหรอกแก้ไขมากกว่า แก้ไข modify เจ้าตัวปากกานะครับ ให้มันดูดไส้ ไว้นะครับ ให้มันดูดไว้ เวลากดเวลาอะไรเงี้ย ปลายมันดูดกลับนะครับ โอเค ก็หมดไปอีกหนึ่งเคสนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นลูกค้านะครับ ซื้อของอุดหนุน นั่นนี่ต่างๆนานา ทุกออเดอร์นะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับ เรามีวันนี้ได้ก็เพราะพวกพี่ๆเพื่อนๆที่ หลงไหลและชอบในสิ่งเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบคุณจากใจจริงเลยครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมาพูดคุยเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มากึ่งให้ดูอะไรเงี้ยก็คือ สวัสดีวันหยุดด้วยเนาะ วันหยุดยาว กี่วันนะ 3-4 วัน ก็ไม่ได้ไปไหนครับทำงาน นั่งทำงานเพราะว่ามีงานประจำอยู่หน้าร้านอยู่แล้ว ก็วันนี้ว่างๆก็เลยมาพูดคุยนิดหน่อยครับผม ก็พยายามอัปเดตงานให้เรื่อยๆแล้วกันครับว่ามี อะไรน่าติดตาม กันต่อไป เพราะว่า ผมก็คิดว่าคนที่ ชื่นชอบในการใช้ปากกา lamy ครับก็อาจจะมี กันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับก็ฝากช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ มาคุยกันได้ครับผมเรื่องสงสัยประเด็นอะไรยังไงก็ทักแชทเข้ามาครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ บ๊ายบาย